ສະບາຍດີຊາວໄວລຸ້ນຄຣິບໂຕ ແລະກໍຜູ້ທີ່ມີຄວາມສົນໃຈໃນການຫາຫຼຽນຄຣິບໂຕເຄີເຣນຊີທຸກໆຄົນເລີຍ ສຳລັບວິດີໂອໃນມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຈະມາ ອ່າ ອັບເດດໃນສ່ວນຂອງການຖອນຫຼຽນເນາະອອກຈາກເວັບໄຊເວັບໄຊໜຶ່ງເນາະທີ່ເປັນເວັບໄຊໃນການເຄລມຫຼຽນຄຣິບໂຕເຄີເຣນຊີ ອ່າໃນອ່າໃນການເຄລມແບບຟຣີເນາະສຳລັບເວັບໄຊຕົວນີ້ ອ່າສຳລັບເວັບໄຊຕົວນີ້ເນາະໃນການ ອ່າເຄລມຫຼືວ່າການຂຸດຫຼືວ່າຫາຫຼຽນຕ່າງໆ ຂ້ອຍກໍໄດ້ທຳການ ອ່າ ອັບເດດມາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເນາະນີ້ເປັນວິດີໂອຕົວນີ້ ອ່າວິດີໂອ ອ່າເວັບໄຊຕົວນີ້ເນາະກໍເປັນເວັບໄຊຂອງ ອ່າ faucetcrypto ข้อยก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วเนาะ ອ່າແລະສำหรับวิดีโอในมื้อนี้ข้อยก็จะพาทุกคนนะมา อัปเดตในการถอนเบิ่งว่ามันยังถอนได้ปกติอยู่บ่เนาะเพื่อ อ่าให้ทุกคนในการตัดสินใจนั้นว่า อ่าจะยังมาเคลมเนาะ อ่าจะยังนำใช้ได้อยู่บ่เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลย อ่าก่อนอื่นก็เข้ามา ในเว็บไซต์ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับการถอน ก็จะเข้ามาอยู่ที่ บอนสามขีดตัวนี้ ก็กดเข้ามาเลย ก็เลื่อนลงมา จะมีตัว withdraw ตัวนี้ลงอยู่นี่เนาะ กดเข้าไปเลย สำหรับในส่วนของการถอน อาทางตัวเว็บไซต์เองเขาก็จะ มี หลายๆเหรียญเนาะจะมีอยู่ สิบเจ็ด กว่า สกุลหรือว่า สิบเจ็ด คริปโตเนาะ ให้เราเลือกถอนได้ ตามใจเลย เฮามาสังเกตเนาะว่าถ้าหากว่าจะถอนเนาะ เฮาสังเกตอยู่บนนี้ถ้าหากว่าเหรียญตัวใดที่ว่ายัง มี อ่า มีเหรียญอยู่ว่าซั่นซะมีเงินอะไร มันจะขึ้นคำว่า withdraw ให้เฮา นี่เนาะ อ่า เฮาก็มาเลือกเบิ่งตัวใดขึ้นคำว่า withdraw มันก็สามารถถอนได้ คือตัวนี้ คือเป็นเหรียญตัวนี้เหรียญ Solana จะบ่สามารถถอนออกได้เนาะเพราะว่ามัน out of stock เนาะ อ่าเดี๋ยวจะต้องรอถ้าเขาเจ้ามาเติมเหรียญก่อน อ่าหรือว่าจะสังเกตอยู่ใน อ่าส่วนของ บาลอดตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้ก็ได้เนาะนี่ มันจะเป็นสีเขียว อ่าตัวใดที่มันมีเหรียญเต็มอยู่นะ ตัวใดที่มันมีจักเปอร์เซ็นต์อยู่มันก็จะขึ้นตามนี้เลย นี่เนาะ ตัวนี้ถือว่ามีน้อย อันนี้ก็ถือว่ามีค่อนข้างหลายหรือว่าเต็มเลยแหละ อ่า แล้วแบบนี้ค่อยก็จะมาถอนเป็นเหรียญ เหรียญตัวนี้เอาเนาะ อยากสะสมเหรียญตัวนี้ก็ว่าบางทีอนาคตทางหน้าว่าบ่ได้ได้เนาะ มันขึ้นมาเป็น อ่า ราคา หนึ่งดอลลาร์นี่โธ่ ยิ้มงามเลยนี่ เออ เดี๋ยวจะขอถอนเป็นเหรียญ ดิจิไบเนาะ อ่า การถอนก็กดเข้ามาในส่วนของ withdraw เลย นี่เนาะ กดเข้ามา เขาจะขึ้นมาว่า อ่า นี่เนาะ ก็คือในส่วนของขั้นต่ำในการถอนเนาะ แล้วก็มี อ่า ค่า อ่า ในส่วนของ อ่า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะลืมละปะนี้ อืม ค่าแก๊สปะเนาะ หรือว่าค่าธรรมเนียมหั้นนะเนาะทุกคน อ่า แล้วในส่วนของตัวเลือกกระเป๋าเนาะ มันจะอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวค่อยจะขอเลือก อ่า อ่า ตัวนี้บ่แม่นเลือกกระเป๋าเด้อทุกคน อืม ตัวนี้นี่แปลว่าหยังนี่ เดี๋ยวขอแปลภาษาไทยแป๊บนึง เออ อ่า มันเอิ้นว่าเป็นการถอนโดยตรงว่าซั่น แล้วค่อยจะขอถอนเข้าในกระเป๋าของ FaucetPay เนาะทุกคน เดี๋ยวขอไปเอาที่อยู่ของ FaucetPay ก่อน นี่ อ่า ถ้าหากว่าไผยังบ่ได้สมัครในส่วนของกระเป๋า FaucetPay ก็ไปสมัครแล้วก็มาเลือกอยู่นี่เนาะ ถ้าหากว่าไผบ่ขึ้นหน้านี่นะ ก็ให้กดบ่อนนี่ นี่เนาะ มันจะขึ้นให้ wallet ก็กดเข้าที่ wallet มันก็จะขึ้นเป็นเหรียญให้เรา นี่ แล้วมากดบ่อนสามจุดนี้เนาะ แล้วเรามาเอาอยู่บ่อนว่า deposit แล้วก็ copy เลขตัวนี้ไปเลย นี่เนาะ ขอทำการ copy ปึ๊บ มาใส่อยู่บ่อนนี้ได้เลย ที่อยู่ wallet ของคุณ ปึ๊บ เนาะ นะ ก็อ่านเงื่อนไขของเขาเนาะ คุณจะถอนโดยตรงไปยังกระเป๋าเงินของคุณ อย่าถอนไปยัง อ่า Micro Wallet Payeer หรือ Exchange ด้วยจำนวนเงินฝากขั้นต่ำเนาะ ลองไปศึกษาเบิ่งว่าความหมายเขาว่าแนวใด อ่า ก็จากนั้นก็มาแก้แคปชา ปึ๊บ นี่เนาะ มันจะให้เลือกตามนี้เลย เลือกลูกเทนนิส แค่ละภาพสองหน่วยก็น่าจะบ่ได้เด้อนี่ทุกคน คือตัวนี้ ก็เลือกตัวนี้ซะ อ่า อ่า สำเร็จก็ทำการกดถอนได้เลย เป็นสกุลอื่นก็เฮ็ดวิธีเดียวกัน ก็ทำการใส่จำนวนเหรียญ อ่า นี่เนาะ แล้วก็มาใส่ อ่า จำนวนเหรียญนี่มันจะขึ้นให้ออโต้เลยนี่ทุกคน แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นจำนวนของเหรียญที่เราจะต้องการถอนไปฮะ ตัวนี้จะเป็นเหรียญของที่เราขุดได้ อ่า ตัวนี้ก็คือขั้นต่ำในการถอน แล้วก็ค่าธรรมเนียม กดถอนได้เลย นี่เนาะ ถอน อันนี้เป็นภาษาไทย ถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษก็จะขึ้น withdraw ปึ้ง นี่เนาะ มันจะขึ้นว่าความสำเร็จ อ่า ความสำเร็จแล้ว เอามารีเฟรชบัตรหนึ่ง นี่เนาะ เหรียญของข้อยมันก็หายไปแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งในกระเป๋าว่ามันจะเข้าระบ่เนาะ มากวดเบิ่งนำกัน รีเฟรชบัตรหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ มันอยู่ไสนี่ อ่า อยู่ history บ่เนาะ อ่า มันจะยังบ่ทันเข้าบ่เนาะ เดี๋ยวจะต้องรอท่าเบิ่งเนาะ ยังบ่ทันเข้าทุกคน แล้วก็เดี๋ยวข้อยจะตัดคลิปไปตอนที่เงินเข้าแล้วก่อนเนาะทุกคน แล้วจะมาอัปเดตอีกปันหนึ่ง ขอพักคลิปไว้ อ่ะก็มาต่อกันเนาะทุกคน หลังจากที่ผ่านไปแล้วเนาะเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าอ่าหนึ่งมื้อเหรียญก็ได้ทำการโอนเข้ากระเป๋าของข้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าแต่ที่จริงเงื่อนไขมันก็มีอยู่นี่ทุกคน นี่เนาะเงื่อนไขของเขาอ่าคือตัวทวิตนี่เนาะอ่าจะถอนเข้าให้ในภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะทุกคนสำหรับเงื่อนไขของทางตัวเว็บเองก็จะมีอยู่อ่าสี่เงื่อนไขเนาะการตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เนาะอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็คือที่ข้อยได้ทำการถอนมาแล้วหนึ่งครั้งนี่เนาะนี่แล้วก็จะเป็นประวัติอ่าคือแถบตัวนี้เนาะนี่อันนี้ก็เป็นวันที่เวลาบอกแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นคำว่า complete อ่าแล้วก็มีจำนวนเหรียญแล้วก็มีจำนวนเหรียญทางตัวเว็บไซต์เอง แล้วก็จำนวนเหรียญที่ข้อยได้ถอนเป็นสกุลของ Digibyte เนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งในกระเป๋า Faucet Pay ของข้อยเนาะว่าเหรียญจะเข้าแท้บ่นี่เลยเนาะทุกคน เหรียญก็ได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าทางตัวเว็บไซต์เองก็ยังถอนได้ปกติเนาะทุกคนค่อยกะเห็นหลายคนเนาะที่กระเจ้ารีวิวมากะเว็บไซต์นี้ก็ถือว่าทำการเปิดมาแล้วเนาะค่อนข้างที่ว่าจะดนถ้าทางไพ่เนาะสนใจแล้วก็ลองมาขุดกันเนาะทุกคน มันก็ยังถอนได้ปกติขุดได้ปกติ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าอ่าเว็บนี้เนาะมันจะเวลาที่เรานั่นแล้วมันจะมีระดับเพิ่มให้เนาะมีเลเวลแล้วก็สำหรับตัวเลเวลเพิ่มขึ้นตัวเหรียญมันก็จะเพิ่มขึ้นนำเนาะเราก็จะขุดได้หลายขึ้นว่าซั่นซะเนาะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการอัปเดตการถอนเงินของเว็บไซต์คริปโต faucetcrypto เนาะทุกคนก็มีแต่เพียงเท่านี้บ่เข้าใจตัวใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้กองวิดีโอนี้ได้เลยเนาะทุกคนข้อยก็จะมาตอบให้ ຖ້າຫາກວິດີໂອນີ້ເປັນປະໂຫຍດເນາະ ທຸກຄົນກໍຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ແລ້ວກໍກົດ Subscribe ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ ອ່າ ດຽວມາເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ບາຍບາຍ.